มากันที่ช่วงสุดท้ายแล้วคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะวันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราลงพื้นที่จังหวัดลำปางเพราะพี่จุ๋มทราบข้อมูลมาค่ะว่าในพื้นที่นี้เนี่ยมีผู้ยากไร้ผู้เฒ่าผู้แก่กลุ่มคนเปราะบางไร้ที่พึ่งอยู่เป็นจำนวนมากทีเดียวนะคะที่เขากำลังรอคอยความช่วยเหลือเน้นๆหลักๆในวันนี้เนี่ยพวกเขากำลังจะถูกยึดบ้านพี่จุ๋มก็เลยต้องรีบลงพื้นที่ไปเพื่อที่จะให้การช่วยเหลือพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลองไปติดตามภาพบรรยากาศด้วยกันเลยค่ะ
คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองวันนี้มาซับน้ำตา ตาเกียมรอง ชายชราพิการผู้เวทนา ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ได้ถูกอดีตลูกเขยนำบ้านที่สร้างกับมือไปเข้าธนาคาร แล้วไม่รับผิดชอบ ไม่ส่งค่างวดธนาคาร จนธนาคารต้องประกาศฟ้องยึดทรัพย์ กลายเป็นคนไร้บ้าน ไร้ที่ซุกหัวนอน
พ่อเสียใจเสียใจ พ่อสร้างมากับบ้านกับมือเนาะ ไฟกับมือ น้ำละมันต่อมา สื่อตัว ต่อสายใหญ่มาตึกสามแยกคัน แล้วก็ซื้อมาคนเดียว แก้ไขบ่ได้เลยครับมันหนักลำไฟ พ่อมีปัญญาหรอก ถ้าอยู่ไปจะเนี่ย
วันนี้ความคืนขมกว่าสิบปีของชายชราผู้นี้กำลังจะจางลง เพราะทางอบต.บ้านเอื้อมและทางพม.จังหวัดลำปางได้เข้าช่วยเหลือหาที่ทางให้ตาและครอบครัวพร้อมมอบเงินสร้างที่อยู่อาศัยเป็นเงินกว่า สี่หมื่น บาท
กระทรวงพมหรือว่าลำปางศูนย์คุ้มครองไร้พึ่งก็จะได้หารือกับทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเอื้อมทางผู้ใหญ่บ้านภาคีข่าย ในการจะสร้างบ้านอาศัยในงบประมาณ สี่หมื่น ของกระทรวงพม มอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้น จำนวน สามพัน บาท แล้วเงินนี้จะโอนเข้าบัญชีนะฮะ โอนเข้าบัญชีธนาคารของคุณพ่อเนาะ โอนเข้าบัญชีธนาคารของพ่อเพื่อใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็วันนี้ทางอบต.บ้านเอื้อมหรือองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเอื้อมเจ้าหน้าที่รองนายกจนถึงเลขาท่านนายกจนถึงผู้ใหญ่บ้าน ก็จะได้มอบถุงยังชีพนะครับแล้วก็ทางผมก็ได้มอบผ้าห่มแล้วก็น้ำดื่มนะครับเพื่อบรรเทาไปก่อนเนาะ
ต้องขอบพระคุณแทนครอบครัวของตาที่ได้มีที่อยู่ที่กินพอหลบแดดหลบฝนกันลมกันฟ้าได้ แม้ชีวิตมืดมิด สิ้นความหวัง ไร้ที่รั้งเหนี่ยวจิต อนาถา ขอเพียงแสงสาดส่อง ชุ่มชีวา ช่วยนำพาชีวิตไม่มืดมน และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ หรือพอวบริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัด บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ